พอทำทำแล้วมันเออมันเข้าท่าบางทียังมีลูกค้ามาขอซื้ออะไรเงี้ย ก็เลย เปลี่ยนเป็นกิจการเลยขยายเป็นกิจการเริ่มเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ครับสวัสดีครับผมชื่อสมบูรณ์พุทธเจริญนะครับชื่อเล่นว่าชื่อแดงชื่อส่วนแต่ส่วนมากชาวบ้านก็จะเรียกว่าลุงแดงครับอยู่ตำบลเขาพังบ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาพังหรือว่าเขาเรียกบ้านเขาเทพพิทักษ์ อีกชื่อหนึ่งก็สถานที่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีสะพานแขวนภูเขารูปหัวใจ ลุงแดงก็เป็นเจ้าของกิจการปลาส้มป้าศรีที่มาของการมีปลาส้มป้าศรีคือตอนแรกๆก็เราขายไปขายปลาสดแล้วก็พอปลาเหลือแล้วก็เราก็คิดว่าจะทำไงจะให้ได้ว่าเก็บไว้ได้นาน เก็บไว้ได้หลายๆวันอะไรเนี้ยไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยก็เลยคิดว่าเออแช่ตู้เย็นตู้เย็นมันก็มันก็ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเออทำปลาส้มดีกว่าตอนแรกๆก็ทำแบบว่าทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ว่าเออมีไว้กินเองอะไรเงี้ย แจกแจกจ่ายพี่ญาติๆอะไรเงี้ย พอทำทำแล้วมันเออมันเข้าท่า อ่ามีก็มีลูกค้าบางทียังมีลูกค้ามา ขอซื้ออะไรเงี้ย ก็เลย เปลี่ยนเป็นกิจการเลยขยายเป็นกิจการเริ่มเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการส่งออก อะไรเงี้ยมีการส่งขายทั่วประเทศ มีการส่งขายทางออนไลน์บ้างขายทางเพจอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบส่ง มีขายหน้าร้าน ตอนตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละ
ก็ในส่วนของการท่องเที่ยวที่นี่นะครับ การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเนี่ยก็คือการที่มันสร้างขึ้นเองโดยธรรมชาติของมัน โดยที่เราไม่ต้องแต่งเติมหรือสร้างสร้างเสริมเติมแต่งให้มัน มากมาย เรานำสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดเป็นการท่องเที่ยวโดยยั่งยืน ซึ่งธรรมชาติการสร้างการท่องเที่ยวได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นี่คือการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ สำหรับ พระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้านะครับเป็นสิ่งที่ทางชุมชนเนี่ยเราได้นำปรับประยุกต์ใช้มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใช้เรื่องของการอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียน ซึ่งเรามีทุเรียนอยู่ในพื้นที่อยู่ซึ่งเราใช้การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยเพิ่มมูลค่า เพื่อการอนุรักษ์ให้มันยั่งยืน เพราะนั้นการการที่เราไม่ไม่สามารถไม่เราไม่จำเป็นจะต้องปรุงแต่งในสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความยั่งยืน แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ต้องเกิดการลงทุนมากมายนักนะครับเพราะเรามีสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เราไปแค่ปรับประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ให้เข้ากับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันก็เท่ากับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง โดยที่เราไม่ต้องลงทุนให้มากมายเลย